สอบถามความเห็นอาจารย์หน่อยสอบสนามใหญ่ผู้ช่วยมา 2-3 รอบแล้วยังไม่ใกล้เลยครับควรไปเรียนต่อปโทไหมถ้าเรียนปโทไปพร้อมกับเตรียมสอบสนามใหญ่ไปด้วยจะไหวไหมครับค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับมหาวิทยาลัยสาขาที่เรียนองค์ประกอบสำคัญไหมครับหรือจบแค่ปโทก็พอครับควรไปเรียนต่อปโทไหม
คืออย่างนี้นะครับจันเป้บอกเสมอนะตอนที่เราจบเนมาเนี่ยมันจะแบบภาคภูมิใจตัวเองมากมีความมั่นใจตัวเองสูงผมก็เป็นนะฉะนั้นก็จะมีความมั่นใจมากนะในการที่จะ
อืม
คิดว่าตัวเองจะสามารถสอบอัยการผู้พิพากษาได้ภายในครั้งแรกซึ่งผมจะบอกเสมอว่าให้เราประเมินตัวเองตามความเป็นจริงเลยคิดว่า จะสามารถสอบได้เนี่ย ภายในครั้งแรกๆอย่างที่คิดไว้จริงๆไหมในออฟฟิศผมเนี่ยจะเป็นทีมวิชาการเนี่ยระดับ ไม่ใช่แค่ top 10 อ่ะคือ top 5 นะคือเขาจบเกียรตินิยม2กับ1มา top ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับเขามีโอกาสได้อยู่แล้วแล้วก็ในกลุ่มออฟฟิศเขาก็รู้ว่าอ่ะรุ่นคนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้ถ้าเราอยู่ในกลุ่มนี้เราวัดดวงได้ครับถ้าเราเป็นกลุ่มที่แบบว่าเราเป็นคนตั้งใจคนหนึ่ง นะแต่ว่ามันก็ ต้องลุ้นอยู่ตลอดกระท่อนกระแท่นบ้างถ้าแบบนี้นะจบเนมาปุ๊บตัดใจเลยไปเรียนโทซะเพราะอะไรในเวลา2ปีนี้คุณเอาไปเรียนโทนะอ่ะเรียนโทเนี่ยเอาแบบไม่เครียดมากอ่ะบอกตัวเอง3ปีหลักสูตรมันจะเป็น2ปีถึง4ปีคือผมเข้าใจทุกคนก็อยากจะจบเร็วแต่ว่าพอตั้งจบเร็วปุ๊บบางทีมันกดดันตัวเองเกินไปนะจบ2ปีได้ก็ดีนะครับจบ3ปีก็ไม่เป็นไรแต่เอาให้มันจบนี้ระหว่าง 2-3 ปีนี้คือถ้าเราคิดว่าเราไม่ใช่ตัวท็อปอ่ะตัวท็อปก็คือคนที่คิดว่า สอบ ไม่เกิน3ครั้งฉันได้แน่และน่าจะอันดับดีๆด้วย ถ้าแบบนี้คุณลุ้นสนามใหญ่ได้นะแต่ถ้าเกิดคิดว่า ไม่น่าได้อะ <laughs> คุณไปเรียนโทดีกว่าแล้ว 2-3 ปีนี้คุณสอบใหญ่เก็บประสบการณ์ไปก่อนนะตกก็ไม่เป็นไรก็เรียนโทเป็นหลักนะก็อ่านประคองไปแล้วก็เรียนโทควบคู่ไปแล้วเดี๋ยวพอเวลาผ่านไป 2-3 ปีคุณอาจจะสอบใหญ่ระหว่างนั้นได้ก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ นะถัดมาคือคุณจบโทแล้ว คุณก็ได้สิทธิ์ในการสมัครสนามเล็กตอนนั้นนะคุณจะแกร่งมากเพราะอะไรเพราะว่าคุณอ่านหนังสือสะสมมาตลอดทางอาจจะไม่ได้อ่านเต็มที่มันก็อ่านมาบ้าง แล้วคุณก็จะมีสมาธิละ มันจะไม่เกิดอาการแบบว่าเหมือนกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะแบบจะไปใหญ่ก็ไม่มั่นใจแล้วจะกลับมาเรียนโทอีกมันจะรู้สึกแบบนี้นะครับแต่เอาล่ะถ้ายังรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจแล้ว กลับมาเรียนโท ส่วนใหญ่ก็สอบไปตามปกติ นะจะได้ไม่เครียดอย่างน้อยมันมีอะไรไปข้างหน้ากับชีวิตไม่งั้นมันทุกข์นะครับมันทุกข์แบบเหมือนเราไปไหนไม่ได้สักที นะเอาว่าถ้าจบใหม่ไม่ต้องคิดมากไปเรียนโทถ้ามีตังค์ นะถ้าสอบไปหลายครั้งแล้วไม่ได้กลับมาเรียนโทไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์เป้
ขึ้นอยู่กับม
อ่ะ
โดยรวมนะถ้าแบบประหยัดที่ได้ยินมานะคือเทอมละ 20,000
อ่ะนะรามคำแหง20,000กว่าจุฬาธรรมศาสตร์ประมาณ4-5 หมื่น
นิด้าเรียนเสาร์อาทิตย์ภาคพิเศษอันนั้นนะ 65,000 66,000 จุดสำคัญที่สุดอันดับ1คือกต.กรับรอง2ไปเรียนได้และ3ก็คือค่าเทอม
อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ สาขาที่เรียนตอบไปแล้วว่ามหาชนใช้ได้กว้างสุด เพราะว่าใช้สอบอัยการสนามเล็กผู้พิพากษาสนามเล็กแล้วก็ตุลาการศาลปกครองได้ส่วน
อืม
IS กับวินิพนธ์ตอนนี้ วิทยานิพนธ์แทบจะไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้ว ถ้าเราดูจากนะคุณสมบัติในการสอบผู้พิพากษาสนามเล็ก จบเน คุณวุฒิสอบได้ปริญญาโททางกฎหมายในประเทศ จากมหาลัยที่กต.รับรอง ประกอบวิชาชีพกฎหมายโดยหลักไม่น้อยกว่า 1 ปี จะเห็นได้ว่าขอแค่ปริญญาโททางกฎหมาย ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นวิทยานิพนธ์หรือเป็น IS จุดต่อไปคือแต่ก่อนเราจะได้ยินว่าถ้าจะเป็นอาจารย์มหาลัยต้องจบ ปริญญาโทไปทำวิทยานิพนธ์ แต่ด้วยความที่ตอนนี้คือถ้าเป็นในวงการกฎหมายเราอะครับ คือเราจะสูญเสียบุคลากรไปกับการเป็นอัยการผู้พิพากษาเนี่ยเยอะ ฉะนั้นในบางผมใช้คำว่าบางนะ ในบางมหาลัยอะเขาเริ่มที่จะไม่กำหนดเงื่อนไขว่าต้องจบวิทยานิพนธ์ในการสมัครเป็นอาจารย์มหาลัยแล้ว แต่ย้ำว่าถ้ายังเป้าหมายตรงนี้ และคิดจะเข้าไปมหาลัยไหนเนี่ยคุณไปเช็คเป็นรายมหาลัยก่อน ผมเพิ่งเข้าไปเช็คแบบแม้กระทั่งสมัครเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ ก็เป็นปริญญาโทแล้วก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นวิทยานิพนธ์แต่มีเงื่อนไขว่าถ้ามีวิทยานิพนธ์ก็ต้องมีประสบการณ์ทำงานนะครับ แต่ถ้าให้ safe ก็คือวิทยานิพนธ์ถัดมาคือปริญญาเอก สมัยก่อนเราก็จะจำกันว่าถ้าจะเป็นปริญญาเอกก็ต้องจบโทแต่ไปทำวิทยานิพนธ์ตอนนี้ผมก็ไปเช็คระดับม.จุฬาธรรมศาสตร์เลยนะครับ ก็ไม่ได้บังคับ ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขเรื่องของวิทยานิพนธ์ฉะนั้นเอาง่ายๆก็คือ สารนิพนธ์ก็โอเคมากแล้วตอนนี้จากที่พูดไปทั้งหมดอะถ้าเกิดเราลงสารนิพนธ์อะ มันจะมี coursework คือวิชาเรียนที่ต้องเรียนเพิ่มขึ้นอะ2-3 วิชาแล้วแต่มหาลัย